พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลโนนผึ้ง ฟังเด้อ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้ง โดยท่านนายกธนวัฒน์ ไพศาลเจริญโชติ ร่วมกับ รพ.สต.ทุ่งเกษม โดยท่าน ผอ. คุณหมอสมพร บุญการ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลโนนผึ้ง ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านโรคไข้เลือดออก บอกพี่บอกน้อง ซอยกันปกป้อง ฆ่าลูกน้ำยุงลาย โตอันตราย พาหะนำโรคไข้เลือดออก บอกกันต่อๆ ไป บอกกันต่อๆ ไปเด้อ อย่าเผลอ อย่าลืม คุถังกะละมังฮ้าง อ่างเลี้ยงปูเลี้ยงปลา แก่กอกแก่กัน หมั่นเปลี่ยน หมั่นถ่ายน้ำ อย่ามองข้ามความปลอดภัย ด้วยฮักและห่วงใย จากใจนายกธนวัฒน์ จัดหนัก จัดเต็ม คุมเข้มพร้อมคุณหมอสมพร ก่อนสิหลับ ก่อนสินอน ให้กางมุ้ง
แพงเอ๋ย ปลาเข็งเอ๋ย นั่นเอ๋ยน้อง เจ้าสังไลลาถิ่ม หนองนาคามน้ำล้นอ่าง ผู้งามเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย ยุงลายมันบ่เลือกหน้า บ่ว่าโยมหรือครูบา มันกัดได้ทุกๆ ท่าน คันบ่อยากจัดงาน ธรณีกรรแสงฮ้องไห้ จำเอาไว้อย่าสิลืม จำเอาไว้อย่าสิลืม เด้อพี่น้องเด้อ
แพงเอ๋ย ปลาเข็งเอ๋ย นั่นเอ๋ยน้อง หนองน้ำคำมันดำปี ย้านแต่บีของเจ้าเน่า ผู้งามเอ๋ย
แผนการรณรงค์ต่อต้านโรคไข้เลือดออก อบต. โนนผึ้ง ร่วมกับ รพ.สต. ทุ่งเกษม กำหนดวันและเวลาไว้จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 14 พฤษภาคม 2558 บ้านผึ้งตก บ้านผึ้งออก วันที่ 15 พฤษภาคม 2558 บ้านตาด วันที่ 19 พฤษภาคม 2558 บ้านตาติด วันที่ 20 พฤษภาคม 2558 บ้านพงสว่าง วันที่ 21 พฤษภาคม 2558 บ้านทงเกษม วันที่ 22 พฤษภาคม 2558 บ้านบกออก บ้านบกตก วันที่ 26 พฤษภาคม 2558 บ้านจันออก บ้านจันตก วันที่ 28 พฤษภาคม 2558 บ้านเหรียญทอง บอกพี่บอกน้อง อย่าลืมเด้อ
เจ้าเนา